อ้าวสวยจังเลย ไม่
อยู่กี่คนกันโยม
อยู่สองตายายจ้ะ
สองตายาย ยายอายุเท่าไหร่
77แล้วจ้ะ
77แล้วก็
อันนั้น
ตา
68แล้วมั้ง
68
จ้า
ทำไมดูไปกว่าโยมแล้วนะ
<laughs>
77 68
แต่เขาตาเขาเสีย
อ๋อตา มองเห็นไหม
เห็นข้างหนึ่งเห็นข้างล่างนี่แหละ
เห็นข้างหนึ่งพอลางๆ แต่นี้รองเท้าเด็ก
รองเท้าหลานเขามาพักอยู่นี่บ้านเขาอยู่ซับกองทองเขาย้ายจากตรงนี้ไปเขาไปแยกครอบครัวอยู่โน่น
เอามานี่มา เอามานั่งนี่มา
เดี๋ยวแม่เขาก็มารับ
เอามานั่งนี่มา
โอ้มานี่เขาขี่รถมานี่ไปบ้านที่โน่นไม่มีใครไง
เอาโยมมานี่มานี่มานั่งนี่คุยนี่ อ้าว เดี๋ยวโยมเอาผู้
นั่งนี่ทำไม
ไม่โยมผู้ชายมานี่ ลุงมานี่
นั่งโน้น ขาก็ไม่ดีนั่ง
เราโยมต้องต่อ เนี่ยไม่ต้องดึงนั่งนี่นั่งนี่ ถามอะไรก่อนจะได้รู้
โอ้ยขาไม่ดีอุ๊ยเนี่ย
สุขทุกข์ อ้าวโอ้
ปวดหัวเข่าจ้ะขาทุก
ตากับยายมีอาชีพอะไรโยม
เมื่อก่อนรับจ้างจ้ะ
รับจ้างมาก่อน
รับจ้าง
อันนี้รับไปไม่ได้เลย
แต่นี้รับจ้างไม่ได้แล้ว
เมื่อก่อนรับจ้างอะไรนะ
รับจ้างตัดอ้อยมั่งหักข้าวโพดมั่ง
ตัดอ้อยมั่งรับจ้างทำไร่ทำสวนไป
อ๋อตัดอ้อย
ลูกเขาก็แยกไปหมดเขาก็ไม่มีใครมาเลี้ยง
ลูกกี่คน
5 คน
5คน
แต่บวชอยู่โน่น2อยู่กันจุและอยู่กำแพงเพชรองค์หนึ่งองค์เล็ก
ยังเป็นพระอยู่ไหม
เป็นพระอยู่จ้ะแต่ไม่เคยให้เลยองค์โน้นองค์นี้ยังให้ทีละพันอยู่ไม่มีงาน องค์อยู่ตรงกันจุเนี่ย
1,000ท่านให้นานแค่ไหน
โอ้โหถ้าไม่มีงานเขาไม่ได้ให้เลยปีนึงทั้งปีก็ไม่ได้ให้ บางทีก็ว่าโยมแม่ไม่มีงานอะไรนะไม่มีรายได้ก็ไม่เป็นไร อาศัยเงินคนแก่กิน
และลูกอีก3คนน่ะ
คนนั้นก็ไปตั้ง20 กว่าปีนะเพิ่งมานั่นก็ไปให้อยู่กระท่อมน้อยนะ ก็ให้ เขาก็ไม่เคยส่งเคยเสียแล้วไปตั้ง20 กว่าปีคิดว่าเขาตายนะเพิ่งมานะ ไม่มีเงินเลยนะ น่ะนั่งอยู่นู่นน่ะ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายจ้ะ
และอีก2คนไปไหน
อีก2 คนกับผู้หญิงนี่นะแม่อีกคนเนี้ยแหละก็อยู่ตรงโน้นเขาอยู่ทางทับกองทองทางนั้นนะจ้ะ เขารับจ้างกินเหมือนกัน กาหลงชื่อกาหลง
แล้ว เขาเอาหลานมาไว้ที่นี่หรือไง
ไม่ไว้หรอกจ้ะเดี๋ยวแม่เขาไปรับจ้างอยู่ที่เลี้ยงเด็กอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวเขามารับลูกเขาเย็น
แค่ แค่ให้เด็กมาอยู่ที่นี่เพื่อจะรับกลับ
ๆจ้า ตอนเขาขึ้นรถมาตรงแค่นี้
แล้วเขาส่งเสียโยมไหมลูก
ไอ้คนนี้อีกคนนี้นะเขาก็มีนั่นเขาไม่ให้ตังค์หรอกเขาซื้อกับข้าวมาให้อยู่ ที่ปลาทีละตัวสองตัว ตังค์เขาไม่มีให้ก็มีลูกแฝดด้วยไงนี่มี3 คนลูก เขาส่งลูกเรียนมั่งอะไรมั่งเขา
สรุปคือหลักๆอาศัยเงินคน สูงอายุใช่ไหม
สูงอายุหรือเงินพิการ
ครับ พิการ
เงินพิการ800เนี่ยตา พิการเขาทำให้ อบต.ก็ทำให้
เป็นมานานอย่างตา
2 ปีแล้วมั้งเนี่ยตาไม่เห็น
พูดทันโยมเขาไหม
ไม่ค่อยพูดหรอกเนี่ย
ไม่ทันเลยใส่หัวกับพยักหน้า
อืม
โอเคโน่
ไม่ค่อยพูดค่อยอะไร
<laughs> มีโอเคกับโน่
อืม
จ้า
แล้วคิดว่ายังไงต่อชีวิต อยู่ไปยังไงต่อ
ก็อยู่ไปอย่างนี้แล้ว
ฮะ
ก็อยู่ไปอย่างนี้แล้ว
อยู่ไปอย่างนี้แล้ว ไม่ค่อยพูดค่อยอะไรหรอก
บ้านหลังนี้อยู่มา
โอ้นี่ตั้ง
หลายปีหรือยัง
40-50 ปีแล้วมั้งเนี่ย แต่สมัยเมื่อก่อนมันยัง ทำงานรับจ้างได้
แล้วโยมเป็นคนที่นี่เลยไหม
อยู่ลพบุรีจ้ะ
ลพบุรี
ก่อน
แล้วถึงมาอยู่เพชรบูรณ์
จ้ะ
แล้วโยมคนที่ไหน
อยู่อะไรล่ะสารคามเลย
อยู่พยัคฆ์สารคาม
อายะ
สารคามแล้วมาอยู่ เพชรบูรณ์
มาเจอกันตรงนี้
แล้วตอนนี้ก็เป็นคนเพชรบูรณ์ไปแล้วใช่ไหม
จ้าเป็นคนเพชรบูรณ์อำเภอวิเชียรแล้ว
แล้ว
บ้านก็รั่วเหมือนกันนั่นแหละบ้านสังกะสีก็ไม่มีจะนั่น กันเวลานั่นก็หลบกันเอา ฝนตก <laughs> เงินจะเปลี่ยน
แล้วเรื่องธรรมะธัมโมสังโฆนี้ไปถึงไหนแล้ว
จ้าอาตมานี่เวลาจำศีลวัดพระคำสาไปวัดโน้นนะวัดโป่งนกเป่าอ่ะ
ไปจำศีล
จ้าจำศีลแต่ เวลานี้ก็ไม่ได้ไปไม่ก็ได้ไปไม่มีรถไป
ทำอะไรบ้างเวลาไปจำศีล
ไอ้ถือศีลก็แม่ขาวเท่านั้นแหละ
นั่นแหละมีส่วนอะไรบ้าง
ก็เขาพระสวดก็สวดไป <laughs> อ่านหนังสือก็ไม่ได้หรอก
แล้วนั่งสมาธิบ้างไหม
จ้านั่งสมาธิมั่งอาจารย์ให้นั่งสมาธิ พักหนึ่งพักหนึ่งท่านก็ไป นั่งนานก็ไม่ได้ให้เดิน ให้เดินจงกรม อาจารย์น้องอะนะ
แล้วท่านให้ภาวนาอะไรบ้าง
ก็ ภาวนาอะไร ลืมแล้วจ้ะอธิษฐานอันนู้นอันนี้เหมือนกัน
ไม่คำว่าภาวนาไม่อธิษฐานภาวนาคือบริกรรมอะไร
อ๋อ
กันหรือกำหนด องค์
กำหนดนะอาจารย์ก็บอกอันนู้นอันนี้ก็ ทำไปตามเขานั่นแหละ
แต่ว่าโยมยังไม่มีหลักเลยที่พูด หลักภาวนาก็คือการกำหนดจิตมีองค์บริกรรมอะไร
นั่นแหละอาจารย์ว่าอยู่
การเดินจงกรมเดินแบบไหน
ไปเดินแค่3 รอบไปอย่างนั้นก็เดินตามเขาไปงั้น <laughs>
ลูกบวชทั้งสองคนเนาะแต่ว่าแม่ยังไม่พุทโธเลย พุทโธอยู่เลย
ก็อย่างนี้แหละจ้ะ
ใจนึกถึงพระบ้างไหม
นึกถึง
ถ้านึกถึงพระทำไมจึงไม่น้อมไปสู่พระจิตเข้าหาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ก็น้อมอยู่นั่นแหละ
น้อมแบบไหนเวลาน้อมก็ดูถ้าอาตมาถามก็ไม่เห็น ว่าจะเจริญอะไรเรื่องกุศลจิตให้มัน มี การ
ก็ได้ถึงแต่จะทำบุญสร้างกุศลไปอย่างนี้นะใส่บาตรใส่พบไปอย่างนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ว่าปฏิบัติไม่ค่อยจะเพียงพอหรอก
นั่นที่
จ้ะ
แล้วนี่เงียบอย่างเดียว
นี่ชวนไปก็ไม่ไปวัดอยู่แต่บ้าน
หลุดแล้วนะ เมื่อไหร่จะหมดเวรนั้นเองคิดอยู่แค่นั้นแหละใช่ไหม
แล้ว
ไม่มีอย่างอื่นแล้วเมื่อไหร่สิหมดเวรเมื่อไหร่สิหมดกรรม
จะหมดละกรรมหมดเวร
บางทีก็บอกนายซาด <laughs> เบื่อแล้วยัง เบื่อแล้วบอ
เบื่อหรือยัง
เมียแล้ว
เบื่อแล้วเนาะ ให้เกิดอีกเอาไหม มาเป็นอย่างนี้อีกเอาไหม
โอ้ยบอกแล้ว
บเอาแล้ว
จะเกิดบ่เกิด
ฮะ
ตายไปแล้วจะได้เกิดบ่ได้เกิดบัว
<laughs> ถ้าบ่เกิดก็ต้องนิพพาน อย่างไสก็ได้เกิด ยัง ไงก็ได้เกิดถ้าบ่เกิดต้องดับ นิพพานแต่จะเกิดไสเท่านั้นละ ถ้าบ่หมดกิเลสหมดตัณหาหมดราคะหมดโทสะนี่โอ้ยยังได้เกิด แต่สิไปดีบ่ดีเท่านั้นละแต่เจ้าของว่าเจ้าของไปดีบ่
จากแล้ว
ฮะ จักแหละ
จากแล้ว
แล้วแต่กรรมตะเวน
ทีนี้กรรมเฮาเฮ็ดจังไดบ้างล่ะตอนนี้มีกรรมดีอยู่บ่ เอาอีหยังที่เป็นกรรมดีลองเจรไนเบิ่ง อะไรที่เป็นกรรมดีเนี่ยลองพูดให้ฟังมีอะไรบ้างที่ระลึกได้บ้าง อาทิเช่น
ทำบุญทำทานไป
มีหยังอีกทำบุญทำทานทำหยังบ้างเนาะ ประมาณเด้ ขุดบ่อก่อศาลาย่อขาผู้เฒ่าอยู่บ่
อืม พูดก็ไม่เป็นเลยมั้ง <laughs>
ก็โยมพูดหมดแล้วอันนี้ไม่ต้องพูดแล้ว
ไม่พูดหมดแล้ว
พอทำท่าจะอ้าปากทางนี้ก็ขลาดแล้วนี่
<laughs>
ทำท่าสิอ้าทั้งหนูก็แล้วเถอะ ก็เลยเอา
พูดดักหมด
โดนไปก็เลยเศร้าเบา
<laughs>
<laughs> มีผู้แทนแล้วตัว
อืม
สบายบ่ต้องเว้ามีแต่ผู้แทนเว้า เว้าแล้วก็แล้วตัวเนาะ
อืม
อืม
ถ้าบ่แล้วก็สิอยู่บ่ได้ นะ เอาข้าวมา ให้สัก8 ลูกไป ไว้สองตายายไว้กินกัน กับข้าว
จะเอา เดี๋ยว
วัดไหน
โอ้ ถามเป็นเหรอตัววัดไหน
ถามเป็น
วัดไทยอิสอิ
สาธุสาธุ
วัดไทยอิสอิ
วัดไทย
อยู่วัด พระพุทธแสงธรรมสระบุรี
สาธุเจริญเจริญ
พระพุทธแสงธรรม สระบุรี
สระบุรีผมก็เคยไปบวชอยู่นะ
เคยไปบวชโอ้ นี่นักบวชป่ะนี่
บวชที่ 3 พรรษานะ
บวชโดนมาได้เนี่ย ฮะ
บวชที่3 พรรษา
3 พรรษาว่า สักเคฟังเบิ่ง
จะเคบอก
ฮะ
<laughs> แต่ว่าค่อยแม่นหรอก
สักเค ลืมแล้วบ่
ลืม
อ๋อ
อยู่ไปอยู่วัด ไอ้
บ่ได้ยัง
คำใหญ่อะ
งั้นก็พระหงได้บทอิติปิโสโยจักขุมาได้เบิดแม่นบ่
ถ้ามีคนขึ้นให้ได้
เอาเดี๋ยวขึ้นให้ลองเบิ่งจักหน่อย
เอาเคย
เอาที่เอาลืมแล้วโอ้ย
ลืม
จ้า
เอาลองเบิ่งอิติปิโสก่อนซ้ำนี่บ่ได้ก็แล้วซั่นนะ
เจริญจ้า ธุ
พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเอา
ดีใจ ดีใจจัง
ได้หรอก ลืม
สาธุ เจริญเจริญจ้า
สิลืมไปยังปานนั้น ย้อนบ่ทองเลยแต่ว่าสิลืม แม่นบ่
ท่องอะ คิดแล้วก็แล้วเลย
ปลาคักโลด ทึกแล้วก็แล้วเนาะ เอาแล้วก็แล้วเท่านั้น เสียวอยู่บ่ บทสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดแลงหรือว่า
วิทยุเทปก็มีฟังอ่ะ
เอามีฟังเอากันบ่เอาเอา
เทปให้เขาสวดมนต์ทุกเย็น
ฮะ
ให้เขาสวดมนต์
ผู้ใดสวด
สวดตามวิทยุนั่นแหละก็อ่านหนังสือไม่ได้หรอกจ้ะ สวดตามวิทยุ
สวดอะไรตามวิทยุเขาบอก
อิปิโสภควาอะไรอย่างนี้แน่แล้วก็สวดอะไรพระนั่นก็สวดตามไป
เปิดวิทยุฟังเหรอ
จ้า
ได้เคยฟังเทศ โอ้
ฟังไอเนี่ยไออะไรตอนตี 5ก็
ใครเทศ
นะไอพระอะไรนครสวรรค์น่ะ ตี 5
เคยฟังเทศกับพระไหนบ้างที่ฟังมามีชื่อไหนบ้าง
มันก็มีแต่แค่นี้แหละจ้ะมันวิทยุมันไปไม่ได้มันเปิดไปได้แค่ช่องเดียว
แล้วอยากฟังหรือเปล่าล่ะธรรมะ
อยากฟังจ้ะ
ไม่อยากฟังก็จะใช้วิทยุไปฟัง
ฟังวิทยุมันหลังเล็กๆอันนี้มันเปิดได้แค่ช่องเดียวตรงนั้นก็มีแต่เพลง
เอามา นี่วิทยุนี่164 ชั่วโมง
สาธุ
อยู่ในนี้ถ้าจะฟังนะ
จ้ะ ฟังจ้ะ
เอาฟัง
เวลานอนก็ฟัง
เอารีโมทอยู่ไหน
สวดตาม
นี่ ใช้ถ่าน พอเสียบไฟปั๊บก็จะชาร์จเป็นถ่านแห้งไปเลย ชาร์จไปในตัวพอเสียบไฟปุ๊บเปิดปั๊บชาร์จไปพอกลางวัน
อ๋อ
เราอยากจะมานั่งข้างนอกเราก็ถือมาฟังเฉยๆก็ได้
ถือได้นะชาร์จแล้วใช่ไหม
ชาร์จอยู่ในตัวไม่ต้องไปใส่ถ่าน วิธีเปิดแค่นี้เองนี่นะปิดเปิดเนี่ยแค่นี้เปิดแล้ว
Play by ES card.
มี164ชั่วโมง อันนี้ทำวัดเช้า
โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สวดตามอย่างนี้นะจ๊ะ
โต เยนะภะคะวะตาธัมโม
นวดอยู่บ่
สุปฏิปันโน
ไม่
ย
ค่อยจะสวดหรอกนะ
สะภะคะวะโต สาวกสังโฆ
ฮะ
ธัมมยังภะคะวะ
เอียงเนาะ เอียงเนาะ
ฟังหลวงพ่อฉันนะมั้ง
ังส
เจ๊
สังฆัง
พูดให้ชัดมั้ง
เสียงนี่บ่
อิ เม หิสกาเร หิยะถาระหะ อาโรปิเต
เอานี่นะ
หิอภิปูชยามะ
หนึ่ง นี่ปิดอย่างนี้นะโยม1กับ2เนี่ยเป็น ทำวัดสวดมนต์1ทำวัดเช้าเลข2คือทำวัดเย็น
จ้ะ
จากเลข3ไปจนถึง164 จะเป็นธรรมะหมด ถ้าโยมกดหลักหน่วยคือ กดแค่ตัวเดียว1ทำวัดเช้า2ทำวัดเย็น3ก็เป็นธรรมะจนถึง9ธรรมะหมด ถ้าจะกดเลข10ก็1กับ0
จ้ะ
ถ้าจะกดเลข100ก็1 0 0มันมี2หลักกับ3หลัก
อืม
ถ้ากดหลักเดียวก็คือ อย่างเงี้ยดูนะ นี่เปิดแล้ว
Play by TF card.
ทีนี้จะมาจะ เปลี่ยนช่องแล้วนะเอา ช่อง4
โย
เปลี่ยนแล้ว นี่ช่องที่4
ก็ได้เวลา ของการฟัง ธรรมกัน
แต่ทีนี้ เดี๋ยวดู ทีนี้เป็นหลักสิบหลักสิบก็ต้องกด 2ครั้ง
เวลาจิตของเรา
ถ้าโยมต้องการ
น้อมมาสู่ธรรมเมื่อไหร่นะ
ไล่ไปกันที่ 10 ก็ 1 0 11ก็1 1 12ก็1 2เนี่ยกด13ก็1 3
ชีวิตเราจะมี
14ก็1 4แต่พอจนถึง99แล้วทีนี้เดี๋ยวหลักร้อยนะอันนี้99 ก่อนดูนะ
คุณค่าขึ้นมา โดยเรา อาจจะไม่รู้ตัวก็ได้
99 เปลี่ยนแล้ว
ก็ได้ <coughs> เวลา
นี่กันที่99
ของการฟัง้ธรรม
ต องกด9 2ครั้งถูกไหม
เออสองครั้ง
ใช่ พอหลักร้อยปั๊บต้องกด3ครั้งใช่ไหม100ถ้าร้อยนะ
ก็ เราก็จะเห็นคำว่า
1 ช้าแล้วไม่ได้แล้วกลับไปสวดมนต์แล้ว
อนิจจัง
1 0 0
ถ้าเรา
เปลี่ยนแล้วหลักนี่กันที่ร้อยแล้ว
ก็ <coughs> ได้เวลา
กันที่120นะ1 2 0
ของการฟังธรรมกัน
เปลี่ยนแล้ว120 120ทีนี้พอเราต้องการจะสวดมนต์แล้ว
ก็
จะทำวัดเย็น
ขอเจริญพร
กดเลข2 กดเลข2ทำวัดเย็นปุ๊บ
มายัง ญาติโยม
จะมีติ้งๆถ้าทำวัด
ที่
นี่ทำวัดเย็นเลข2เลข1ทำวัดเช้า เลข2ทำวัดเย็น เนี่ยอย่างเย็นเนี่ยต้องกดเลข2
โย โสภะคะวาอะระหังสัมมาสัม
โยมเข้าใจอย่างทีนี้
จ้ะเข้าใจแล้วค่ะ
พุทโธ
ถ้าวิทยุ
ช่วยเหลือนะครับ เรื่องที่ของสิ่งของพระราชทานนะครับ หมุนตามวันเกาะติดทุกสถานการณ์ข่าวสารทุก
นี่หนักเบาเร่งตรงนี้
ประเทศไทย
อันนี้หมุนคลื่น กับวิทยุถ้าฟังธรรมะต้องตีกลับมาดันกลับมา ถ้าฟังวิทยุก็ดันออกไปทางนี้
จ้ะ
นี่คือรีโมท เวลาจะทำวัดนี่กดเลขอะไร
เลขหนึ่งใช่ไหมเลขหนึ่งต้น
1 ทำวัดเช้า
เช้าเช้า
เลข2
เลขสองเย็น
ทำวัดเย็นนอกนี้เป็นธรรมะหมด
จ้ะ จ้ะ
164 ชั่วโมงอยู่ในนี้ อ้าว แล้วก็ถ่านก็ไปชาร์จไฟก่อนชาร์จให้เต็มก่อน
จ้ะ
นะถ่านจะได้ อันนี้คือ memory card ถ้าตัวนี้ดึงออกก็จะไม่มีเสียง นี่คือ ตัวการ์ดที่บันทึกแทนคาสเซ็ตสมัยก่อน
อืม
ย่อมาเล็กๆนี่ ห้ามไปกินนะ กินไม่ได้นะ มากินธรรมะไม่ได้นะ อ้าว
อ่า
เก็บไว้ อันนี้ก็ถึงกับเวลากดก็แต่ต้องเปิดนี่ก่อนนะ
จ้ะ
เปิดแล้วถึงค่อยกดตัวนี้เครื่องมันสามารถกดได้เลย ไม่ต้องไปกดปุ่มอื่นเลยเล่นแต่สีดำอย่างเดียวพอ
จ้ะ
งั้นเล่นแต่1 2 3จนถึงเลข9ถ้าต้องการ10ก็1กับ0 11ก็1 1 12ก็1 2เนี่ยไล่ไปพอหลักร้อยก็1 0 0เนี่ย อ้าว
ยกมือไหว้
เดี๋ยว
จ้า
เอาให้เงินไว้สัก 6,000 ไป ไว้ใช้
ดีใจจ้ะไม่ได้ อะไรหรอก ทุก
เก็บไว้ใช้
6,000นะครับกราบขอบพระคุณท่านเจ้าคุณนะครับ
จ้า จ้า
หัดพุทโธแล้วกลางค่ำกลางคืนหัดนั่งนี่หายใจเข้าพุท
จ้า
หายใจออกโธสองคำที่เขาเรียกว่าบริกรรมอะไรก็คือภาวนาบริกรรมว่าพุท โธ แปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนี่สามพรรษารู้แล้วเนี่ย ที่มาปากคักแท้อิติปิโสจือมาได้
ไม่ได้เลยปะ
ดีดหูจังหน่อยนี่กัดหูนี่นี่นี่
ไม่ได้อะไรไม่เคยสอนอะไรเลย
พุท โธ ติดปลาเจ้าของมาได้เนี่ยบ่มีบุญติดตัว ไปแล้วนะ
จ้าสาธุสาธุ
ป้าตะพรกับป้าจันดีเพิ่มเป็นคนละ 500 ครับผม
เพิ่มอีก 1,000
สา
ไป
ธุ
สาธุ
เจริญเจริญสาธุ
ไป หัดพุทโธ ไปไปตัว อันนี้แดดจ้ามาก นี่คืออะไร
หัวกองกางเกง
ตอนนี้ 4:18 นาที ญาติโยมใครที่จะมา สวดอิติปิโสข้ามปีสวดมนต์ข้ามปีก็วันที่ 31 ข้ามปีไปถึงวันที่ 1 ในเดือนมกราคม 31 ธันวาคม 63แล้วก็สวดกันข้ามไปถึง 1 มกราคม 64 จะได้เป็นมงคลชีวิตรับ วันใหม่ วัดพระพุทธแสงธรรมก็สวดมนต์ข้ามปีก็ขอเชิญญาติโยมมา ปฏิบัติร่วมสวดมนต์ข้ามปีกันเราก็จะเริ่มปฏิบัติตั้งแต่วันที่ 30 ในช่วง 2 ทุ่มบวช เนกขัมมะสัมมาปฏิบัติ และจากนั้นก็จะปฏิบัติต่อกันไป 31 1 เราเช้าก็ตักบาตรแต่เช้า 2 จนถึงวันที่ 3 ก็วันที่ 3 ก็จะลาศีลกัน เดินทางกลับตอนสัก 9 โมงอะไรนะ มาลาศีลตอน 9 โมงแล้วเดินทางกลับทานข้าวตักบาตรเรียบร้อย ใช้ชีวิตให้เป็นมงคลใน ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ในปี 63 ถึง 64 นะก็ขอแจ้งให้ทราบ นะก็จะมีสวดมนต์ข้ามปีกัน บางคนก็ อยากทราบกำหนดการก็แจ้งแล้วนะว่า 30 2 ทุ่มก็เริ่มบวชเนกขัมมะกันนะ ปฏิบัติต่อไปถึง 31 ช่วงกลางคืนก็มีสวดมนต์ข้ามปี 31 ธันวาจนถึง 1 มกราคม นะ เสร็จแล้วเช้าวันที่ 1 ก็ตักบาตรแต่เช้าเป็นมงคลชีวิต นะปฏิบัติกัน นะถึงวันที่ 2 แล้วก็วันที่ 3 ก็ลาสิกขา ก็ดูว่าใครมีเวลากี่วันก็ตามอัธยาศัย ยังไม่มีก็ข้ามปี 31 ถึงวันที่ 1 ก็มากันทุกปีญาติโยมก็เยอะ นะ เยอะ ก็มาได้ แล้วก็ ใครมาแล้วก็อย่าลืมชมอุโบสถ มหาอุโบสถหลังใหญ่ไม้แดง ที่งดงามตะการตา มีไฟระย้าสวยเข้าไปนะไปดู ศิลปะ ที่เป็นโมเดิร์น ที่ครูบาอาจารย์ออกแบบเองก็คืออาตมานะ มาดูความสวยสง่าแค่โยมยืนหน้าประตูโบสถ์เราก็ตัวเล็กนิดเดียวละ ประตูใหญ่สูงนะ ก็มาวัดพระพุทธแสงธรรม และวันอาทิตย์ที่จะถึง 13 ธันวาคม 63 9 โมงเข้าโบสถ์บวชพระ5รูป 9 โมง ก็จะเริ่มบวชพระ ในมหาอุโบสถหลังใหญ่ไม้แดงนะ5รูป วันอาทิตย์ที่ 13 ที่จะมาถึง เอาละตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่เพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์ ก็ขอเจริญพร เพียงเท่านี้ก่อนนะ